สวัสดีค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่ Singapore นะคะ น้องเกณฑ์น้องกาย เป็นไงบ้างคะ
อืม
อากาศเป็นไง
เนี่ยร้อนค่ะเหมือนเมืองไทย
ร้อน แต่ตรงนี้ไม่ค่อยร้อน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะคะ
อ่า
แล้วก็เรากำลังจะเดินมุ่งหน้าไปสะพาน Henderson Waves Bridge ค่ะ เป็นยังไง
อ๋อเป็นไงฮะ
สวยไม่สวยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ
เอ้ยกายมีตุ้มหูใหม่เหรอะฮะกายเฮ้ยอะไรอะเอ้ากาย
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาฮะว้ายเอาติดติดอ่ะไปเดินลูกไป ไปเดินแล้วนะ เฮ้ยเขาให้ทำไงครับเขาไงฮะ
เขาบอกว่าให้แบบข้อควรระวัง เพราะว่าตรงนี้มันมีแบบว่าลิงป่าอยู่นะคะ
มีลิงอ่ะ เออห้ามให้อาหารนะครับปรับเงินนะ
แล้วก็ที่สำคัญห้ามถือถุงที่เป็นถุงก๊อบแก๊ปนะเพราะมันจะเข้ามากระชากตะปบอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
เคยเห็นลิงที่เมืองไทยปะ
เนี่ยไอ้ลิงตัวนี้น่ะเนี่ยตอนนั้นไปบาหลีไอ้ลิงมันมาเลย
มันมาแบบตะปบอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปดูกัน
เที่ยวนี้แม่แอนโดนอีกโดน
คือลิงมันจะชอบแบบตุ๊กตากุ้งกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะแว่นตาอย่างเงี้ยมันก็เอานะ
ไม่ใช่ฮะลิงมันชอบคนสวยแต่อ้วนค่ะ ฮะ
ตบซะดีไหมป๊าป๊า
เอานี่ชมนะเนี่ยสวยแต่อ้วนนี่ชมล้วนๆเลยนะฮะ
จ้าจ้า
<laughs>
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณสะพาน
สะพานเรียบร้อยนะคะ
Henderson Wave
สะพานภาษาอังกฤษว่าไงฮะกาย ฮะ
ไม่รู้
สะพานใช่ไหม เกตภาษาอังกฤษสะพานว่าไง
ไม่ใช่
สะพานอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> เกตภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสะพานว่าไง ไม่รู้อีกโอ้ยเรียนอินเตอร์ไงเนี่ย
กายออกมานี่มา
ภาษาอังกฤษ
ถ่ายรูป
ว่าไง
กายออกมานี่สะพานอังกฤษ bridge
bridge อ๋อโอ้ยนี่ไงฮะโอ้
นี่
โอ้มัน
ถ้ามากลางคืนคงสวยมากเลย้นะ
โอ นี่มันเป็นคลื่นค่ะนี่ไงคำว่า wave bridge นี่มันมาจากตรงนี้แน่ๆค่ะ
เนี่ย
เหมือนงูเลยค่ะ
อย่างนี้
เหมือนงูไหม
ใช่ค่ะ
ฮะเหมือนงูเลยนะนี่มันสะพานหรือว่ามันกำแพงเมืองจีนฮะเกส ฮะ กำแพงเมืองจีนหรือเปล่าคะมา
<laughs> ทำไมเมืองจีนมั้ง
ฮะ กำแพงเมืองจีนมันยาวนะฮะ
ไม่ใช่
แล้วเขาทำไปทำไมคะสะพานอันนี้
ก็ให้เดินชมวิว คือข้างล่างเมื่อกี้ที่เราก่อนจะมาถึงสะพานมันจะเป็นเขาเขียนเป็น
อ๋อ
forest walk นะคะ
อ๋อ
ให้เดินแบบชมป่าสูดอากาศสดชื่นให้ชุ่มปอด
นี่ฮะ ตรงนู้นมีปราสาทฮอกวอตส์หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ยตึกมันแบบ
เกสปราสาทฮอกวอตส์ป่ะคะ เกสดูดิเกสเนี่ย
มี ตึกมีที่
เออสวยนะฮะ
ตรงกลางมีปลูกต้นไม้ด้วยนะ
เออสวยงามนะ
คือจะบอกว่าชอบประเทศ Singapore อะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะ ตอนที่เขาเริ่มอยู่อาศัยอ่ะ มันเป็นการอยู่อาศัยโดยใช้ ป่าอะไรนะ
อ๋ออ
ต้นไม้
ยู่ในเมืองมาก่อนค่ะแล้ว
อยู่ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันอ่ะเขามีการส่งเสริมการปลูกต้นไม้อนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหมกลายเป็นว่าเป็นเมืองเข้ามาอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้แล้วใช่
อ๋อเขียวๆอ่ะเขียวๆอ่ะ
ใช่คือถึงแม้เขาจะเป็นเกาะเล็กๆนะ แต่ต้นไม้เขาแน่นมาก
เออไหนดูด้วยฮะ โอ้โห
ที่สำคัญที่แน่นคือไม่ใช่ต้นเล็กนะ ต้นใหญ่มากด้วยค่ะ
อ่า อ๋อใช่ค่ะดีมากเลยค่ะ เราจะมาทำกิจกรรมกันนะโหนค่ะหนึ่งสองสามโหนค่ะโอ้โห เอาทำไมโหนทางนั้นล่ะคะกายโหนดีๆ ตรงนี้จริงๆสะพานนี้เขาสร้างมาให้ออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่เหงื่อชุ่มมากแล้วตอนเนี้ย
<laughs> <laughs> เอ้าเป็นไงฮะสนุกไหม
ไม่มีอะไรร้อนมากเลยจักเปียก
จักเปียก <laughs> ตึกเป็นไงฮะหมามาตึก
ก็ดันไว้โซนหนึ่งนะตรงนี้ก็แบบต้นไม้อะไรเงี้ย
โอเค ไปเดินไปต่อดีกว่า นะนี่เป็นโค้งใหญ่นะคะ ใช่ไหมคะ
เราอย่าเดินลงไป
โค้งใหญ่อุ้ย ทำไมคะ น้องหมา น้องหมาค่ะน้องหมา
ใช่แล้วเพราะเป็นที่ที่คนนิยมมาแบบออกกำลังกายโดย
พาหมามาค่ะนี่ป๊าป๊าก็พาหมามาค่ะ
หมาเกตกาย
หมาแอน <laughs> เอ้ย ไหนขอมือหน่อยสิ อ๋อฉลาดมากเลยนะ กาย มีนกด้วยเหรอครับพาไปดูนกหน่อยเร็ว ดูนกหน่อย มีนกด้วยเหรอลูกนี่เหรอจากป้ายนี่เหรอ โอ้ย จริงด้วยมีนกด้วยไหนอะมันอยู่ไหนแล้วครับ ฮะเจอไหมเด็ก
เจอผีเสื้อ
ๆเอาแล้วไงฮะกลัวอีกกลัวผีเสื้อเกรซดิ อะไรคะเกรซ ไปดูกันนะ มันดูมืดๆนะคะเนี่ย มันจะต้องมี อะไรอยู่ข้างในแน่ๆเลย มีอะไรคะเกรซข้างในอ่ะ น่าจะเป็นทางเดินป่าเนาะ มีลิงไหมคะเห็นเขาบอกว่ามีลิง
ไม่เอา
ไม่เอาลิงอีก ป้าเจอลิงอ่ะ มีสองตัว เนี่ย <laughs> ลิงตัวผู้ตัวเมีย <laughs> ใช่ป่ะไม่ใช่ ตอนนี้เราเข้าที่พักแล้วนะคะโรงแรมชื่ออะไรคะ
The world
Equarius ใช่ไหม
เออออกชื่อ
โอ้โหห้องเป็นไงคะห้อง โอ้โหห้องเป็นไงคะ
ห้องใหญ่มาก
เดี๋ยวอันจริงๆอ่ะมีสองห้องอย่างนี้นะซึ่งจริงๆมันเป็น connecting room
ใช่คือ
เหมือนกันเป็นห้องแฝด
เป็นห้องแฝดใช้ห้องเหมือนกันใช้เดียวกัน
ไปดูห้องน้ำดีกว่าค่ะห้องน้ำ
เฮ้ยแต่ห้องใหญ่มากอ่ะ
ห้องใหญ่มากอ่ะโอ้โห Singapore นี่ห้องใหญ่ไม่ค่อยมีนะฮะ โอ้โห แช่น้ำไหม
แช่อยู่แล้ว
แช่อยู่แล้ว
ไม่มีโบแน่นอนถ่ายไม่ได้นะ
ถ่ายไม่ได้โอ้ดูกาย
ใช่แล้วเราก็ลืมเอาบาสบอม bubble bath มาด้วย
เขามีเปล่าดูสิ
เพราะเราไม่คิดว่ามันจะมีอ่ะ
โรงแรมแบบนี้ ดูดิ amenity เยอะมาก ดีไหมคะ
ดีมากเลย
ดีงามมากอ่ะ
เดี๋ยวไปดู
ไปดูอีกห้องซิเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่เราเปิดมาสองห้องเลยนะคะ
แล้วก็มีโอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
นี่ระเบียงนี่นะวิวสวยด้วยนะคะจะบอกให้
โซฟาก็ตัวใหญ่ ของห้องเหมือนกันเด้เลยแค่แบบกลับ
ห้องเหมือนกันเด้ค่ะอ๋อกลับด้านกันเฉยๆค่ะ ไหนขอดูวิวหน่อยได้ไหมคะมามะ
ถือให้ใช้ด้วยเหรอ
ฮะเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวพวก Singapore ชอบมี handy
ให้ใช้คือโทรออกได้
โทรออกโทรอะไรได้
ต่างประเทศก็ได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันอย่าไปพูดเลยถ้ายังไม่รู้
แต่ส่วนใหญ่
นี่ค่ะวิวค่ะโอ้ เห็นวิวอะไรคะเนี่ยกระเช้าเซนโตซ่าเลยค่ะโอ้
แล้วตรงนี้เนี่ยสวนน้ำไง
อ๋อสวนน้ำอ๋อนี่พักที่สวนน้ำเลยเหรอโอ่้วิวดีจังเลยนะ
ใช สวนน้ำที่เราพักอ่ะแล้วก็อควาเรียมก็อยู่
อ่ะโอเคคืนนี้ขอตัวพักผ่อนกันนะเจอกันอีกทีตอนต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
นอนมากเลย
เฮ้ยเด็กๆ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย